กำลังเฮ็ดสปาเกตตี้ให้บักแกติงอีกแล้วเบิ่งดู อันเสียงวือๆเนี่ยเสียงอันน่ะ พัดลมมันเนี่ยน่ะมันดูดอยู่ข้างเทิง มื้อนี้ใส่หอมแดงจักสิแซ่บบ่บุล่ะปกติสูตรของมันต้องใส่หอมขาวไง สูตรของมันมันต้องใส่หอมขาวมันบ่แม่นหอมแดง บางกี้ผัดคุยรวยคุยรวยคุยรวยผัดเบคอน แล้วก็เท นมลงไป ซอสของมัน รอให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวให้มันเดือด มื้อนี้อาจจะผิดสูตรนะจักหน่อยบ่มีหอมขาวใส่หอมแดง สปาเกตตี้ปกติก็ต้องใส่หอมแดง โอ้ยบ่แม่นปกติเขาใส่หอมขาว มันนี่หอมขาวมันหมดก็เลยต้องใส่หอมแดง ลืมเอาพริกไทยใส่นู่นนี่นั่นก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดไปพี่เหลือพี่เลิงอยู่ กำลังเดือด น้ำซอสมันกำลังนัว ให้มันแข็งกว่านี้จักหน่อยก่อน มื้อนี้บ่แซ่บว่ะ บ่แซ่บคือมื้อนั้น มื้อนี้มันเฮ็ดอั่นเอาหอมแดงใส่แหม หอมขาวมันหมดโอ้ สปาเกตตี้จำเป็น จำเป็นจะต้องกินน่ะ ตายเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ โอ้ย มื้อก็มื้อเดียวนี่นะอะ มื้อนี้เสริมสลัดให้หน่อยหนึ่ง อุ้ย